สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าครับพี่น้องบ่ได้ไปตายทางใดพี่น้องหาแต่แนวมากิน หาแนวมากินอ่างพี่อ่างน้อง มื้อนี้ก็ได้ตำปลาหมึกสายมาฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้ ปลาหมึกสาย ใส่บักหอยนางรมแน่พี่น้อง หมึกสายบักหอยนางรมใส่ เส้นบักฮวงหน่อยนึงพี่น้อง ผักกับผักแกมก็มีบักถั่วพูบักผักกระเฉด ผักขา ผักกรอบพี่น้องหลากหลายพี่น้องมา ไอ้แคบหมูมาแกมพร้อมครับพี่น้องนี่ แคบหมูแคบหมู มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาลองมึงดู ลองคอก่อนหลด ได้ข้าวเหนียวมาพร้อมพี่น้องข้างพี่ อืม ข้าวเหนียวมาห้องท้องก่อนพี่น้อง อืม ตัวใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย ตำปลาหมึกสาย มาเป็นโตพี่น้อง โอเค หืม หืม กรุบกรุบดีขนาดพี่น้องไหม เอาข้าปังเลยพี่น้อง มา ลองเบิ่งบักหอยนางรมดูบัดนี้ ไปหลีอยู่ใส่หนอ หาบ่พอพี่น้องเอ้ย หาบ่พอเอาซ้ำนี่ละก่อนพี่น้อง หอยนางรมพี่น้องเลย อืม อืม ซื้อมาไว้สามมือละมันสิบ่แสบแสบเพื่อเก่าตัวนี้ อืม หรือก็พักเกษตรเข้าไปหวานจ่วยๆ เข้ากันขนาด ใส่บะเอิกความพี่น้อง เออตรงไงเลยพี่น้องเลย ขออนุญาตใส่เป็นโตเลยเด้อพี่น้องนะ อืม
สวยตอนนี้เนาะ
พอดี เฮ็ดจากไรกินยาก บอกหอยนางรมเขาทา เขาทาปานเรือบอกหอยนางรม มึง ตุยใส่กับข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง คำนี้ จำน้ำลงไปเพื่อพี่เพื่อน้อง ยัดพี่น้อง อืม กรอบพี่น้อง อืม เอา มาหอยนางรมมาไว้แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
หายาก
มันหลีอยู่หอยนางรม เนาะสีกแน่หน่อย สีกแน่หน่อยพี่น้อง หัวใหญ่หัวมันใหญ่หัวนี่ หัวมันใหญ่หัวมันใหญ่ อู้ใส่กันกับหอยนางรมเลยบัด อืม อร่อยมาก อร่อยมากครับทุกคน โอ้ยหมดเจอกัดพอหมด หากัดกันไหม มื้อนี้เอาแบบ บ่เผ็ดปานใดพี่น้องเผ็ดปานกลางพริกสามสิบเม็ด มื้อนี้ มื้อนี้เอาแบบเผ็ดปานกลางพริกสามสิบเม็ดพอ ห้าสิบเม็ดกินยากโพดพี่น้อง
มาข้างกับลูกเนี่ยแม่แล้ว
อืม
อืม เสียงสุดน้ำ
นำหา นำหาบักหอยนางรมก่อนพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง บักหอยนางรมสดใสกับเส้นบักฮุง อืม บิ๊กบิ๊กพี่น้อง ปลาหมึกสายใดมาสดๆพี่น้องเอ้ย ไปเห็นมาก็เลยคืออยากตำ อืม
โอ้
อืม อืม นุ่งกัด ว่างเพชรเด้อยุง จอดพี่น้องบรรยากาศริมทะเล ฟังเสียงคลื่นสาดสาดทั้งหลังนี่เป็นรีสอร์ทได้ครับพี่น้อง รีสอร์ทช่วงหน้าฝน มีอยู่สิบห้าสิบหกห้องครับพี่น้องผู้ใดมาเที่ยวเกาะช้างกะ ติดต่อสอบถามได้นะครับเด้อ ราคาเป็นกันเองครับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮามาเฮ็ด หากินที่ทางพี่ล่ะพี่น้อง มา ห้องพัดลมกับสามร้อยห้องแอร์หกร้อยครับพี่น้องช่วงนี้ ถ้าแม่นนาแรงนาให้ก็ว่ากันอีกราคาหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็ได้ ตำปลาหมึกสายแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอ่ะมักกะกดไลค์ถึกใจกดแชร์ให้บ่าวเปรมด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สดใสกับมะเขือเทศ กับบักเอิกเข้าไปพี่น้อง อืม
ไหนว่าช้าไป ขอบคุณที่บอก
อืม บายใส่เข่าพร้อม
โอ้ ตัวใหญ่โพด กินยาก
อืม โอ้ย ไอ้ตัวใหญ่พี่น้องเลย อืม อืม นี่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  พอแล้วพี่น้องพอแล้ว อืม หอยนางรมพี่น้องเพิ่นมาหลีอยู่พี่ อืม อืม ผักกระเสก